สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นช่วง กลางเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็เท่าที่ลงคลิปไปในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องมันสำปะหลังเนี่ยสิ่งที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านให้ความสนใจก็คือ ในเรื่องของราคานะครับ ก็ช่วงนี้ ถ้าเช็คราคาเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้ว 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาค่อนข้างจะร่วงลงมาแรงนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้คือราคาเริ่มที่จะนิ่งแล้วก็เริ่มที่จะมีสัญญาณบวกนะครับก็คือมีสัญญาณที่จะผกหัวขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของราคาล่าสุดนะครับถ้าเป็นในเรื่องของแป้งมันสำปะหลังนะครับราคาภายในประเทศนะครับยังยืนอยู่เหนือ19 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในส่วนที่ค่อนข้างจะคือถือว่าสูงนะครับสูงเป็นประวัติการอยู่นะครับทำลายสถิติทุกรอบในปีที่ผ่านมาอยู่นะครับ ทีนี้ที่หลายๆท่าน ต้องการจะรู้ก็คืออยากจะรู้ว่าในช่วงประมาณต้นปีหน้านะครับก็คือประมาณมกรากุมภาเนี่ยซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นของในส่วนของราคามันสำปะหลังเนี่ย ราคาจะเป็นยังไงนะครับเพราะหลายๆท่านก็กังวลใจพอราคาร่วงลงมาก็กลัวว่าช่วงที่ตัวเองจะขุดมันก็คือประมาณเดือนหน้ามกรากุมภาหรือเดือนถัดไปเนี่ยก็กลัวว่าราคามันจะลงนะครับ สถานการณ์ล่าสุดนะครับหลังจากที่เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาลงแรงตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วก็เริ่มที่จะผกหัวกลับขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมก็คือโรงแป้งหลายๆโรงตอนนี้ก็เริ่มที่จะ บวกไปแล้วนะครับ 5-10 สตางค์นะครับถ้าเทียบกับสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับในช่วงนี้ซึ่งสอดคล้องกับในส่วนของราคา แป้งมันสำปะหลังนะครับที่ยังคงสูงอยู่ ถือว่าที่ลงรอบที่ผ่านมามันออกเยอะจริงๆนะครับก็คือในช่วงหลังจากที่ช่วงประมาณ ตุลาคมเนี่ย มันออกน้อยเนื่องจากว่ามีการเกี่ยวข้าวนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือข้าวเกษตรกรยังไม่ได้ขุดหลังจากนั้นพอช่วงปลายพฤศจิกา ก็เริ่มที่จะเลิกเกี่ยวข้าวเสร็จกันเรียบร้อยก็ขุดมันนะครับช่วงนั้นมันออกเยอะนะครับช่วงปลายพฤศจิกาถึงต้นธันวาที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าออกเยอะมากที่สุดนะครับแทบจะเรียกว่าโรงแป้งทุกโรงติดหมดนะครับทำให้ราคาร่วงแรงลงมาจนถึงกิโลกรัมละเกือบ50 สตางค์นะครับในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิโคราชอุดรนะครับกาฬสินธุ์ ก็คือลงหมดนะครับสกลนครลงหมด พอในช่วงนี้ราคาเริ่มที่จะกลับขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็มองในส่วนของแนวโน้มในช่วงเดือนมกราคมก็ยังถือว่าราคาน่าจะยัง สูงอยู่นะครับก็คืออาจจะไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าคิดว่าช่วงที่ต่ำสุดช่วงที่ลงแรงน่าจะเลยไปแล้วก็คือในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ลงแรงไม่ใช่ว่าภาพรวมราคามันลงนะครับแต่ว่ามันออกเยอะก็เลยทำให้ราคาค่อนข้างจะลงแรงนะครับ หลังจากนั้นก็ ออกไปสักพักหนึ่งก็ตอนนี้เริ่มที่จะ ออกน้อยอีกแล้ว ในตอนนี้ถ้าไปดูโรงแป้งก็จะไม่มีมันเท่าไหร่แล้ว โรงแป้งก็จะเริ่มวิ่งไล่หามันแล้วก็จะวนกลับขึ้นมาอีกนะครับ สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตลอดนะครับท่านผู้ชมดูนะครับในช่วงปีนี้เนี่ยช่วงปลายพฤศจิกาถึงต้นธันวาเนี่ยถือว่ามันสำปะหลังออกมากนะมากกว่าปีที่แล้วเยอะเลยคือออกในช่วงนี้ ทำให้เป็นที่น่าสังเกตว่า ถ้าช่วงมกรากุมภาเนี่ยมันที่ออกมาหมดแล้วในช่วงเนี้ยแล้วช่วงนั้นเหลือมันน้อยเนี่ยคือ มันที่จะใช้ในช่วงมกรากุมภาเหลือน้อยแล้วราคาจะเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าช่วงนั้นในส่วนของความต้องการก็คือดีมานยังเยอะอยู่แต่ในขณะเดียวกันผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดอาจจะเริ่มน้อยแล้วเนี่ยราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับในช่วงเดือนมกราเพราะฉะนั้นฟันธงนะครับที่หลายๆท่านถามมาก็คือในช่วงมกรากุมภาเนี่ยราคาน่าจะยังสูงนะครับอาจจะไม่ต่ำกว่า 2-3 สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะไต่ขึ้นแล้วนะครับยกเว้นว่ามีเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์ก็คือมันออกมากอีกแต่ไม่น่าจะออกเยอะแล้วออกเยอะสุดที่เมื่อกี้นี้นะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มกลับมาแล้ว ถ้าเป็นแถวชัยภูมิก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะบวก10บวก20กลับขึ้นมาแล้วบางโรงแป้งนะครับแถวอุดรนี่บางโรงแป้งก็บวกขึ้นมา20แล้วนะครับแต่ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับอย่างโรงแป้งชาวดีนะครับที่ ศรีธาตุขออภัยนะครับที่กุมภาวาปีอุดรธานีตอนนี้ก็จาก2อาทิตย์ที่แล้ว 30% ซื้ออยู่ที่4บาทตอนนี้ก็บวกนำหน้าขึ้นมาแล้วที่ประมาณ4บาท20นะครับบวกขึ้นมา20สตางค์แล้วซึ่งสอดคล้องกับอีกหลายๆโรงแป้งนะครับที่ค่อยๆทยอยบวกขึ้นมา5ตังค์10ตังค์นะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งผลต่อในส่วนของลานนะครับที่ราคาก็น่าจะไม่ลงกว่านี้แล้วก็อาจจะบวกขึ้นตามในส่วนของโรงแป้งนะครับ ซึ่งแน่นอนในช่วงมกรากุมภาเนี่ยน่าจะราคายังน่าจะสดใสอยู่นะครับอาจจะสูงไม่เท่ากับช่วงเดือน ต้นพฤศจิกาหรือปลายตุลานะครับแต่ว่า ราคาน่าจะสูงกว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ราคาเริ่มที่จะไต่ขึ้นนะครับปีนี้ที่ทำลายสถิติมากที่สุดก็คือช่วงประมาณ กลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับที่มันราคาสูงมากนะครับแล้วก็ทำลายสถิติ5บาทในส่วนของ33 32 33% ครับโรงแป้งที่ชัยภูมิรับซื้อ5บาทต่อกิโลกรัมนะครับหลังจากนั้น พอ พี่น้องเกษตรกรเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็หันมาขุดมันมันออกเยอะทีนี้ครับราคาก็ร่วงลงมานะครับเหลือประมาณ3บาท เหลือประมาณ4บาทนะครับ4บาทต้นๆจาก5บาทจากเกือบ5บาทนะครับ4บาท60 4บาท70ต่อสตางค์ ต่อกิโลกรัมนะครับ4บาท70 4บาท60สตางค์ต่อกิโลกรัมก็ร่วงลงมาเหลือประมาณ4บาท10 4บาท20หรือบางพื้นที่ก็ร่วงหนักลงไปถึง4บาทนะครับแล้วก็นิ่งหลังจากนั้นตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ4บาท5 4บาท20 4บาท30 4บาท40บ้างนะครับก็เริ่มที่จะกลับขึ้นมาแล้วนะครับแน่นอนก็จะส่งผลไปถึงช่วงหลังปีใหม่นะครับหลังปีใหม่ก็น่าจะราคายังทรงในลักษณะสูงอยู่นะครับ จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับทุกปีที่ผ่านมาก็ยังทำลายสถิติราคาสูงที่สุดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยราคาก็ยังน่าจะสูงประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สูงไปมากกว่านี้เท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ประมาณนี้ราคายังดีอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อช่วงประมาณกลางพฤศจิกาที่ราคาสูงไปมากจนโอเวอร์นะครับ หมายความว่าสูงเกินนะครับ เนื่องจากโรงแป้งอาจจะรับออเดอร์ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังมาทำให้วิ่งหามันนะครับ เพราะฉะนั้นฟันธงนะครับว่าในช่วงมกรากุมภาราคายังดีอยู่นะครับ ก็พี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะขุด หรือว่ามี plan ว่าจะขุดในช่วงมกราคมก็สบายใจได้นะครับ ในส่วนของราคาก็น่าจะยังสูงอยู่ ก็คือเป็นที่น่าพอใจอยู่ ปีนี้ แสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับ อ้อยราคาน่าจะทำลายสถิติเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับมันนะครับ บางพื้นที่ไล่ไปเกือบ 2,000 แล้วนะครับ เชื่อว่าใกล้จะสิ้นสุดฤดูกาลอ้อยอาจจะมีลานรับซื้อถึง 2,000 นะครับ เพราะว่าไล่หาอ้อยเข้าโควต้ากัน ตอนนี้แถวอุดรแถวนี้ก็เห็นไล่ราคาไป1,800 1,900 1,700แล้วก็มีนะครับ ก็คือไล่ราคานี่คือช่วงเพิ่งเปิดฤดูกาลนะครับ แต่เดี๋ยวพอช่วงท้ายเนี่ยมีถึง 2,000 แน่ๆนะครับ ในส่วนของอ้อยนะครับ ก็ถือว่าราคาดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยางพารานะครับ ยางพาราปีนี้ราคาก็ค่อนข้างสดใสยืนอยู่เหนือ 20 บาทนะครับ 22 23 24 25 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวสวนยางนะครับ หลังจากที่ราคาตกต่ำมาหลายปี และก็ที่สำคัญคือมันสำปะหลังที่ช่องนี้ย้ำตลอดก็ถือว่าทำลายสถิติทุกปีเช่นเดียวกัน แต่ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกปาล์มนะครับ พี่น้องชาวสวนปาล์ม ไม่น่าเชื่อตอนนี้ราคาปาล์มที่รับซื้อหน้าลานตอนนี้ราคาใกล้เคียงกับมันแล้วนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ2 ปีที่แล้ว 11 12 ก็เห็นนะครับในส่วนของปาล์มแต่ปีนี้ หน้าลานสอลานมันนี้ตอนนี้ณเวลานี้รับซื้อปาล์มอยู่ที่4บาท20ต่อกิโลกรัมนะครับ4บาท20ต่อกิโลกรัมแล้วก็ มันเนี่ยเกือบ4บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะครับ ที่รับซื้อกันเนี่ยจะเห็นว่า มันกับปาล์มจะเท่ากันแล้วท่านผู้ชมก็เป็นเหตุการณ์ที่ แปลกประหลาดมากแล้วก็ ถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้น้อยนะเพราะว่าลักษณะปาล์มเนี่ยราคาเขาจะสูงอยู่แล้วลักษณะเดียวกันมันเนี่ยราคาเขาจะสมัยก่อนขายได้2บาทที่ดีใจมากนะครับส่วนใหญ่ก็บาท80บาท90แต่ตอนนี้ก็4บาทก็มีนะครับในช่วงเมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ราคาสวนทางนะครับในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับราคาร่วงแรงนะครับจาก2ปีที่แล้ว10กว่าบาทตอนนี้เหลือประมาณ4บาทนิดๆนะครับบางที่ก็อาจต้องมาลุ้นว่าจะต่ำกว่า3ต่ำกว่า4บาทไหมนะครับถ้าลงมา3บาทเมื่อไหร่ก็แน่นอนครับได้เห็นราคาเท่ากับมันสำปะหลังนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับหลายๆท่านถามมานะครับในส่วนของราคามันในช่วงต้นปีหน้าว่าราคาจะเป็นยังไงก็ยังถือว่าราคาสูงนะครับท่านผู้ชมราคาน่าจะสบายใจได้แล้วต้องไปลุ้นนะครับว่าถ้าช่วงนั้นขาดแคลนอาจจะพุ่งอีกนะครับ ส่วนมันเส้นพี่น้องเกษตรกรที่ทำมันเส้น หรือว่าพี่น้องลานที่ทำมันเส้นก็ราคามันเส้นไม่เคลื่อนไหวนะครับ ราคามันเส้นยังนิ่ง ในขณะที่หัวมันสดยังเคลื่อนไหวขึ้นนะครับ มันเส้นนี่ยังนิ่งอยู่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะไม่คุ้มในเรื่องของการทำมันเส้น แต่มีข้อสังเกตตัวหนึ่งที่น่ากังวลนะครับ อาจจะเป็นปัจจัยแทรกที่ทำให้ราคามันร่วงลงมาได้ ก็คือในเรื่องของตอนนี้มีหลายๆคนพยายามที่จะดูช่องทางการนำเข้ามันจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสปปลาว หรือว่าพี่น้องกัมพูเดียนะครับกัมพูชานะครับ ก็มีการเอามันทางนั้นเข้ามานะครับ ก็แน่นอนก็อาจจะราคาถูกกว่ามันไทย ซึ่งก็จะทำให้มันไทยราคาลงได้ แต่ที่เช็คล่าสุด จากที่มีเพื่อนพรรคพวกที่แวะมาเยี่ยมเยียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่ไปดูมันที่ลาวมา ก็ยังสูงอยู่นะท่านผู้ชมไม่ต่ำนะกิโลกรัมละ3.20 บาทนะครับมันรวมที่ลาวตอนนี้นะครับที่สปปลาวเนี่ยถือว่าสูงทำลายสถิติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้ายังสูงอยู่ถ้านำเข้ามาเนี่ยมีบวกค่าขนส่งค่านำเข้าก็อาจจะยังไม่ต่างจากมันในส่วนของไทยเท่าไหร่นะครับ นั่นคือปัจจัยแทรกนะครับ เพราะว่าทางคนที่ทำโรงแป้งก็พยายามที่จะวิ่งหามันเช่นเดียวกันมาป้อนนะครับ ในขณะเดียวกันมันก็ราคาสูงขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับในช่วง ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับฟันธงนะครับสรุปก็คือช่วงมกราคมกุมภาราคาน่าจะไปต่อได้นะครับ ก็เบาใจได้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันแล้วก็เตรียมจะขุดช่วงนั้นนะครับ ก็ช่วงนี้ใครผ่านไปผ่านมาแถวสอลานมันนะครับ ตรงนี้ยืนอยู่ที่หนองวัวซออุดรธานีนะครับ ก็แวะมารับปฏิทินปีใหม่ได้นะครับ ปฏิทินปี 2567 นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือท่านผู้ชม FC ที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ อยู่ที่บ้านคำหมากคูนตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรก็สามารถที่จะแวะมาขอรับปฏิทินปี 2567 ได้นะครับ ก็แจกฟรีนะครับสำหรับพี่น้อง FC นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก เครือข่ายนะครับลานเครือข่ายแล้วก็ข้อมูลจากสอลันมัน แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ด้วยกันมาหลายปีนะครับ 2-3 ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 2-3 แสนในปีหน้านะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ